อยู่ในป่าก็มีโซดากินได้ กับเครื่องทำโซดาแบบพกพา เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ เติมน้ำเปล่าธรรมดา อันนี้มันจะมีเลเวลหรือระดับบอกอยู่นะครับ ว่าต้องใส่น้ำอยู่ที่เท่าไหร่ เราใส่ประมาณนี้ ถ้าเป็นน้ำเย็นได้ยิ่งดีครับ ตามระดับน้ำเลยนะครับ อันนี้หลอดแก๊สโซดา ใส่เข้าไปในฝานี้ มันง่ายมาก ไม่ต้องซื้อโซดาเป็นถาดเป็นลังเป็นขวดมา พกตัวนี้มาจบ เสร็จแล้วใส่แท่งนี้เข้าไป หมุนให้แน่น ส่วนตัวแก๊สโซดา เราใส่แบบนี้ เอาตรงหัวปลายแหลมมันออกมา ตรงเนี้ยมันจะมีหัวสำหรับทิ่มแก๊ส หมุนเข้าไป แค่นี้เราก็ได้โซดาแล้ว ไม่ต้องซื้อเป็นขวดมาทีละเยอะๆ ใช้เครื่องนี้จบ ดูความซ่านะครับ ใช้เครื่องดื่ม เครื่องดื่มอะไรก็ได้ น้ำเก๊กฮวยก็ได้ยิ่งดี มีฝาสำหรับปิด คงความซ่าไว้ตลอด อยู่ในป่าก็มีโซดากินได้ รีบไปสั่งกันนะครับ